ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ ที่จะให้เพื่อนนะคะถัก2แถวนี้ขึ้นมาทั้งด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลังเลย นะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็ถักขึ้นมาครบทั้งหมด2แถวต่อไปนะคะก็จะพาเพื่อนมาถัก ตรงที่เป็นด้านข้าง ตรงดอกนี้นะคะ รู้สึกว่าจะ2ดอกหน้ากับหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาถักตรงนี้กัน ที่เป็นช่วงไหล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ การถักก็เหมือนเดิมเลยนะคะไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะ ก็ตรงช่วงไหล่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นช่วงแขนออกไปนะคะเราจะถักตรงดอกนี้ก็จะถักตรงมุมนี้ค่ะ ก็จะถัก1 2 3 4ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ถัก X แล้วก็โซ่1จากนั้นก็มาลงตรงนี้5หลัก แล้วก็ X ค่ะ แล้วก็มาลง5หลัก โซ่1เราไปจุดที่2เลยค่ะ ถัก X โซ่1แล้วก็มาที่ดอกนี้5หลัก แล้วก็ X ค่ะ แล้วก็มาที่ช่องถัดไป5หลัก โซ่1เราจะมาตรงจุดที่3แล้วก็มา5หลัก แล้วก็ X ค่ะ แล้วก็มาที่ช่องถัดไปตรงนี้นะคะ ถักไป5หลัก แล้วก็โซ่1ค่ะ มาจุดสุดท้ายนะคะจุดสุดท้าย ถัก x โซ่1แล้วก็มาลง5หลัก แล้วก็ x ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตรงที่เราต่อนะคะ ตรงที่เราต่อตรงนี้จะเป็นช่วงไหล่ นี่ค่ะ ตรงช่วงไหล่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะตรงช่วงไหล่ก็สามารถถักวนมาจนจบแถวตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีตรงข้างหลังนี้ด้วย นะคะ ตรงช่วงไหล่จะถักทั้งข้างหน้าข้างหลังอย่างละดอกก็รวมเป็น2ดอกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็วิธีต่อก็ไม่ได้ยากเพราะฉะนั้นฝั่งด้านนี้นะคะก็เหมือนกัน ก็ต่อเหมือนกันเลยนะคะทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง นะคะอันนี้ก็สามารถต่อวนไปได้เลยส่วนดอกตัวนี้ก็ถัก วนไปจนจบแถวได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ถัก2ดอกฝั่งนี้แล้วก็2ดอกฝั่งนี้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นค่ะเราจะมาถักตรงนี้ ตรงจุดนี้ลงไปอ้อมถึงด้านหลังแล้วก็จุดนี้อ้อมไปอีกด้านหลังนะคะมันจะได้ทั้งหมดข้างละ3ดอก นะคะตรงนี้ข้างละ3ดอกนะ ก็ตรงนี้ก็คงไม่ถักให้ดูแล้วล่ะค่ะเพราะว่าการถักก็จะ มันเหมือนทั่วๆไปเนาะเพียงแต่บอกว่าให้เพื่อนๆนะคะถักตรงมุมนี้มันจะได้1 2 3ดอกตรงมุมนี้1 2 3ดอก นะคะเดี๋ยวถักตรงนี้เสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูตรงที่เวลาถักเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้ถักตรงนี้กับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะฝั่งละ3ดอกเนาะอันนี้ก็3นี้ก็3นะคะเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะมาถักตรงนี้ค่ะ1 2 3 3ดอกนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเริ่มที่จริง ว่าจะบอกว่าจะคงจะไม่ถักให้ดูนะคะแต่ว่าจะบอกแค่ว่า ตรงจุดนี้ค่ะก็คือใช้ทั้งหมด ให้สังเกตตรงมุมตรงนี้เราจะใช้6กลีบ6กลีบ ส่วนตรงกลางเราจะใช้แค่5กลีบเท่านั้นนะคะ ส่วน5กลีบนะคะก็จะเป็น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะหาตรง5กลีบที่จริงตรง5กลีบก็ถักไม่ยาก ก็แค่ ปกติเราจะถักตรงเนี้ยทั้งหมด x 12 x 12 ตัวเนาะจาก12ก็จะเหลือแค่10ค่ะพอแค่10แถวที่2มันจะได้ทั้งหมด5คู่1 2 3 4 5ปกติจะ6คู่เนาะแล้วก็ข้างนอกก็จะได้ทั้งหมด5เหมือนกันนะคะนี่ก็คือ5จะเรียกเป็น5กลีบแล้วกันเนาะก็1 2 3 4 5ตัวนี้ค่ะเราจะถักตรงกลาง5นะคะทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ส่วนตรงด้านข้างตรงเนี้ย2อันเนี้ยจะเป็น6กลีบเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สามารถถักได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น6กลีบ5กลีบแล้วก็6ค่ะ ค่ะนี้คนถักก็ได้ถักตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ1 2 3นะคะตรงนี้จะเป็น6กลีบ5กลีบแล้วก็6ค่ะ1 2 3 4 5 5กลีบนะคะแล้วก็6 5 6ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะคะแต่คนถักยังไม่ถักเดี๋ยวจะถักอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันแบบนี้ได้เลยค่ะอันนี้ก็สามารถถักไปได้เลยนะคะ ให้เหมือนกับแถวนี้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้ถัก ข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ1 2 3แล้วก็ข้างหลัง1 2 3นะคะโดยที่ ตรงช่วงที่เป็นมุมตรงนี้จะเป็น6 6 5 6ข้างหลังก็6 5 6นะคะจากนั้นเราจะมาถักตรงส่วนนี้กับส่วนนี้กันนะคะส่วนนี้กับส่วนนี้เนี่ย มันจะข้างละ2ดอกนะคะข้างหน้ากับข้างหลังเราจะใช้5กลีบก็คือเหมือนตัวนี้เลย เหมือนตัวนี้นะคะ ตรงนี้2ดอก5กลีบตรงนี้2ดอก5กลีบทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะอันนี้ก็สามารถถักวนไปได้เลยนะคะเดี๋ยวถักเสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าการถักถูกต้องเป็นยังไงอย่าลืมนะคะว่าเป็น5กลีบนะคะฝั่งละ2ดอกค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะคนถักก็ได้ถักเรียบร้อยแล้วนะคะฝั่งละ2ดอกแล้วก็จะเป็น5กลีบนะคะทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังช่วงคอก็จะเป็นทรงโค้งมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะงานที่ถูกต้องก็จะประมาณแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเก็บตรงคอตรงนี้ให้มีความสวยงามมากขึ้นนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บคอตรงส่วนนี้กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บตรงช่วงคอกันนะคะ เราจะเริ่มจากตรงจุดไหนก็ได้นะคะคนถักจะขอเริ่มตรงที่ สองดอกแบบนี้ชนกันนะคะเดี๋ยวขอเริ่มตรงที่เขาชนกันเลยแล้วกัน เราจะ ดึงไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ ล็อกไหม1ครั้งนะคะ จากนั้นก็จะถักเป็น x ค่ะ จะถัก x เข้ามาในช่องตรงนี้ด้วยในช่องตรงนี้นะคะตรงที่เขาเชื่อม ถัก x 1ครั้งค่ะ จากนั้นก็จะถักที่เป็นพอ1คอนะคะไปที่หลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3คือหลักตรงกลางตรงนี้นะคะ จากนั้นจะตามด้วยโซ่3ค่ะเราจะทำเป็นติ่งนะคะ ลงไปตรง2เส้นตรงนี้นะคะดึงไหมขึ้นมาให้เหลือ2เส้นแบบนี้ก่อนนะคะแล้วเราไป x หลักที่4ขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ถักหลักที่5ถัดไปนะคะ ถัก X แบบนี้เนาะ แล้วก็ ตรงที่เขาเชื่อมกันตรงนี้ค่ะ ถัก X ลงไป โทษทีนะคะ เดี๋ยวเราต้องลง X ตรงนี้ก่อน ขอลง X ตรงในช่องตรงนี้ ช่องตรงนี้นะคะ 1 ครั้ง แล้วก็ตรงที่เชื่อมกัน 1 ครั้ง แล้วก็ลงในช่องนี้อีก 1 ครั้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เหมือนจะถักผิดเนาะ ขอรื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ หลังจากที่เราถัก X ถัก X มาจนถึง ตรงพอ1คอหลักสุดท้าย แล้วเราจะลงในช่องนี้ค่ะ 1นะคะ ในช่องนี้1แล้วก็ลงตรงกลางตรงนี้1จากนั้นเราจะทำติ่งนะคะ โซ่3ค่ะ เหมือนเดิม แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา แบบนี้อย่าเพิ่งดึงหมดนะ แล้วก็มา X ลงในช่องนี้ก่อน แล้วก็รวบเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ติ่งที่2จากนั้นเราจะไปหลักที่1เลยค่ะ ที่เป็นพอ1คอนะคะ หลักที่1พอ1คอ หลักที่2แล้วก็หลักที่3พอได้3หลักตรงนี้ เราก็จะทำติ่งค่ะ โซ่3แล้วก็ลงไปตรงนี้นะคะ ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ไปที่หลักที่4ค่ะ ถักเป็น x มาแบบนี้เลย รวบด้วยกัน แล้วก็ตามด้วยหลักที่5นี่ค่ะ จากนั้นที่เห็นที่เป็นช่องอยู่นะคะ ถัก x เป็น1เลยค่ะ แล้วที่เขาเชื่อมหากันแบบนี้ก็ถัก x นะคะ x ที่2 1 2 3ทำติ่งค่ะ ดึงไหมขึ้นมาเหลือ2เส้น แล้วก็ x ลงตรงช่องนี้ แล้วก็ดึงไหมรวบ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ หรือใครจะมีวิธีการถักคอที่สวยขึ้นก็แล้วแต่ชอบอะนะคะ แล้วก็ x ถัดx ตัวแรกก็จะเป็นหลักที่1หลักที่2หลักที่3พอถึงหลักที่3เราจะทำติ่งนะคะ ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ อย่าเพิ่งรวบ แล้วก็ไปหลักที่4รวบเข้าด้วยกัน แล้วก็มา x หลักที่5ค่ะ แล้วก็ลงในช่องนี้ x ที่1 x ที่2ตรงกลาง ตามด้วยโซ่3ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ไป x ในช่องถัดไปก่อน แบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพอหนึ่งคอ อ้อยก็จะถักเป็นติ่งแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ถักวนมาจนจบแถวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ตรงช่วงคอตรงนี้ก็ได้ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คนถักก็ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็ตัดไหมนะคะ คอก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะมีเป็นติ่งขึ้นมานะคะ ระบายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ